สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนโปรเกมเกมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเกม Anger of Stick 5 Zombie นะครับผมซึ่งมันจะเป็นแบบ ไฟล์เดียวนะครับพอโหลดมาเราติดตั้งเราก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับอย่ามัวเสียเวลาเรามาเริ่มดาวน์โหลดกันเลย อันดับแรกนะครับให้ท่านผู้ชมเข้า Google Chrome ก่อนเลยคลิกเข้าไปปึ๊บนี่นะครับพอเข้ามาเราก็กดค้นหาคำว่า AN1 นะครับแล้วเราก็ Enter ไป ไอ้โปรนี่นะครับทำได้ทั้งในมือถือแล้วก็ใน PC นะครับในพวกโปรแกรมจำลองของ PC อ่ะมาพอเรามาหน้านี้แล้วใช่ไหมให้ท่านผู้ชมคลิกไปที่เว็บแรกเลยนะครับ an1.com ปึ๊บ นี่นะครับพอเรามาหน้านี้เราก็มาดูตรงแว่นขยายนี่นะครับมันก็คือปุ่มค้นหานั่นเองเผื่อใครไม่รู้นะครับผมก็บอกไว้ก่อน มาพอกดปุ๊บใช่ไหมเราก็กด search นะครับผมแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเกมไปนี่นะครับเรากดอันนี้ไปเลยละกันผมพิมพ์ผิด ปึ๊บ นี่นะครับแล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างท่านผู้ชมเห็นปะ Anger of Stick 5 Zombie Mod นะครับผม เราก็คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ นี่นะครับพอเข้ามาเราก็เลื่อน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 ไปข้างล่างจนกว่าท่านผู้ชมจะเห็นไอเนี่ยปุ่มสีเขียว ดาวน์โหลด Anger of Stick 5 Zombie Mod Ultimate Money ภาค 1.1.54 นะครับผมเราก็กดดาวน์โหลดไปเกมนี้เป็นเกมที่ไฟล์น้อยมากนะครับแค่39 เมกะไบต์เอง จะเล่นโคตรสนุกอะบอกเลย จริงผมก็อยากทำคลิปแบบสอนดาวน์โหลดโปรเยอะๆนะแต่ YouTube ไม่รู้เป็นอะไรอะพอทำคลิปสอนแบบนั้นปุ๊บแม่งชอบติดเหลือง ท่านผู้ชมไปดูดิไอคลิปนั้นอะไอคลิปที่สอนดาวน์โหลด Subway อะ90,000 กว่าวิวเกือบแสนวิวอะตังก็ไม่ได้ติดเหลืองเฉย
Nope.
มาครับนี่นะครับท่านผู้ชมเห็นป่ะตังเรามีประมาณ500 ล้าน เท่าไหร่วะ500 ล้าน5 ล้าน 12,503 ส่วนเพชรเราก็มีไม่จำกัดนะครับมี500 ล้าน 41,503 เม็ดนะครับนี่นะท่านผู้ชมเราสามารถซื้ออัพได้ไม่จำกัดเลยโคตรโหดอะบอกเลย อันนี้ มาซื้อได้เลยปะ ซื้ออะไรได้มั่งอะผมจะซื้อท่านผู้ชมดู นี่นะท่านผู้ชมดู ซื้อได้ไม่จำกัด นี่ ท่านผู้ชมอยากได้อะไรท่านผู้ชมก็ซื้อเลยนะครับผม มาผมจะซื้อให้หมดเลยก็แล้วกันพอดีพี่รวยอะครับน้องๆดูตังค์มีเท่าไหร่อะ อันนี้ เราก็ไม่อย่างนั้นแล้ว โอ้โหโคตรโหดอะดูดิ ของไม่จำกัดอะ มามีอะไรให้ซื้ออีกไหม โคตรเยอะบอกเลยโคตรเยอะ ถ้าใครอยากให้พี่โปรเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาถ้าขี้เกียจทำก็ไม่ทำนะเพราะแม่งติดเหลืองบ่อยมากเลย มาครับ แล้วทีนี้เราก็มารับอัพเลเวลกันนะครับผมท่านผู้ชมดูตอนนี้เราเลเวลตันแล้วนะดูเลย power มี 2,162 มี HP 42,104 นะครับผมโคตรเยอะบอกเลย มา เราซื้ออะไรได้อีก เมื่อกี้ยังซื้อไม่หมดเลยแม่งตัดไปก่อน มาเรามาซื้อกันเรื่อยๆ ตังค์ไม่หมดเราไม่เลิกนะครับ ดูดิผมโหลดเกมมาแป๊บเดียวของเต็มเลยอะ อันนี้อีกอันนึงมา มีอะไรให้อัพอีกไหมโอ้โห เยอะอยู่เด้อ เยอะอยู่เด้อ มา เรามาติ๊กทุกอันเลยนะครับ เอ้า ติ๊กไม่ได้แล้ว มา เราจะมาซื้อให้หมดกันเลย เอาละครับหน้านี้มันต้องดูโฆษณาผมจะไม่ขอดูก็แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์และแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมโปรเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้นะ เออบ๊ายบาย แค่นี้แหละ